คลิปวันหยุดยาวที่คาเฟ่สามวันยังไม่หมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่เมื่อวันจันทร์นะคะฟ้าฝนเป็นใจมากๆเลยค่ะ
อะ คะ
ฟ้าเปิดนะพี่ๆน้องๆนะคะ
คะ
มาคาเฟ่นะคะ ถ้าไม่เจอน้องมดนะคะ สามารถถามน้องๆได้ค่ะ บางทีน้องมดอาจจะอยู่หลังร้านหรือว่าอยู่หน้าฟาร์มน้องมดอยากเจอพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยค่ะ
น้อง
ยินดีต้อนรับนะที่ร้านก็มีเมนูของหวานเยอะค่ะ
ที่ร้าน
น้องมดลงคลิปบ่อยนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ตามกันมาเยอะเลย แล้วก็มาซ้ำกันเยอะด้วยค่ะ
เลย
บางคนนะคะ มาไปแล้ว ห้าหก ครั้งก็มีหรือน้องๆบางคนนะคะชวนคุณพ่อคุณแม่มาด้วยค่ะน่ารักน่าเอ็นดูมากๆหน้าคาเฟ่อาทิตย์นี้นะคะน้องมดก็จะปูหญ้าเทียมแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว
ให้ดูสีเขียวสวยๆไปเลยนะคะ เพราะหญ้าจริงนะคะ ก็คือจะตุยหมดแล้วคาเฟ่น้องมดก็เป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็เปิดมาได้สี่เดือนแล้ว มีพี่ๆน้องๆบางท่านนะคะ
แล้ว
บอกว่าน้องมดขยันลงคลิปจังเลย จึงต้องตามมาถึงที่นี่เลยนะคะใช่ค่ะน้องมดจะบอกว่าความมีวินัยนะคะสำคัญมากๆ
คะ
ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ความจริงใจวินัยความอดทน สม่ำเสมอลงทุกวันค่ะน้องมดจะพูดตลอดเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าน้องมดจะไม่หยุดที่จะพัฒนาแน่นอนทำทุกๆวันนะคะ
ทำ
ให้ดีที่สุดก่อนที่น้องมดจะทำคาเฟ่นะคะ
ก่อน
คุณพ่อคุณแม่ก็งงว่าใครนะคะ
ค่ะ
จะมากินชากาแฟเราพื้นที่ก็เล็กนิดเดียวลงทุนก็เยอะ
พื้น ลง
แต่น้องมดก็เข้าใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาอาจจะมีความกลัวความกล้าของน้องมด
แต่ด้วยค่ะ
แล้วก็ความตั้งใจที่จะสร้างขึ้นมาจากใจจริง
จาก
ๆ เลยนะคะ ที่น้องมดสร้างคาเฟ่ก็คือเพื่อต้อนรับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นี้เลยก่อนหน้านี้นะคะ
เพราะค่ะ
พี่ๆหลายท่านนะคะ ที่มาหาที่ร้านขายของชำไม่มีที่นั่งพักได้นั่งคุยกันสบายๆหรือว่าสอบถามเรื่องการเลี้ยงไก่ก็เลยมีคาเฟ่เล็กๆพี่ๆก็จะได้กินน้ำนะคะ
ผ่อน ไก่ ค่ะ
ส่วนน้องมดนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็คนในชุมชนได้สร้างอาชีพให้กับหลาย
สร้าง
ๆ คนเลยนะมีน้องๆพระธรรมที่กำลังเรียนนะคะ
คะ
ได้ส่งตัวเองเรียนแล้วก็เจอจูนครอบครัวด้วยแค่นี้นะคะน้องมดก็มีความสุขมากๆแล้ว
แค่
แล้วก็ได้เจอพี่ๆน้องๆ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่น่ารักกันขนาดทำให้พี่ๆหลายท่านนะคะ
ก็ทำนี้
ที่อยู่ไกลๆนะคะ ได้รู้จักสวนผึ้งมากขึ้นค่ะ ว่ามีที่เที่ยวเยอะสวนผึ้งคาเฟ่เยอะมากๆค่ะร้านอาหารอร่อยนะคะ
แย่เลย
ที่พักก็คลิปบรรยากาศที่คาเฟ่วันนี้ก็ยังไม่หมดนะคะ
และสวย
เดี๋ยวน้องมดจะมาฝากพี่ๆนะคะ อี พี สองกันต่อเลยค่ะ